สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับมื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับคือวัตถุมงคลของหลวงปู่ดีเนาะวัดมัชฌิมวาสนะครับหรือหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญวัดมัชฌิมวาสนะครับหลายคนก็เอิ้นดับเบิลวัดหลวงปู่ดีเนาะนะครับ สมเด็จด้านหน้าเนี่ยเป็นสมเด็จรุ่นแรกของเพิ่นนะครับ สร้างแล้วเล่าปี05ถึงปี07นะครับอยู่เล่านี่แหละนะครับสำหรับพระผงรุ่นนี้นะครับถือเป็นพระผงรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับ รูปพรรณสันฐานขององค์พระนะครับจะเป็น พระสมเด็จนะครับพิมพ์พระสมเด็จนั่งบนฐาน3ชั้นนะครับแล้วก็มี ซุ้มแก้วนะครับซุ้มแก้วครอบไว้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นพิมพ์นาคปกนะครับซึ่งเป็นพระประธานประจำ วัดมัชฌิมวาสนะครับ แล้วก็จะมียันนามะพะทะนะครับหัวใจธาตุทั้ง4นะครับ ลักษณะขององค์พระนี่นะครับจะเป็นเนื้อของจะเป็นเนื้อน้ำมันนะครับ พระค่อนข้างที่จะ มีขนาด พอดีนะครับบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยเกินไปนะครับเนื้อผงน้ำมันแน่นนะครับแข็งแกร่งนะครับ แบบนี้หายากนะครับแบบนี้หายากครับ เมื่อก่อนก็พ่อได้เจออยู่ครับแต่ทุกมื้อนี้นะครับเจอหน่อยแล้วนะครับเขามาในสนามเขาแล้วก็เข้าไปเลยนะครับเราหาไปเลยนะครับ บ่ได้เห็นมีออกมาให้ ได้เหรียญได้หากันโดนๆเที่ยพ่อเที่ยครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ แบบนี้เป็นของหลวงปู่ดีเนาะเด้อครับเด้อไปพ่ออยู่ไสกะ ถือว่าเป็นของดีแนะนำกันนะครับ เล่นกันอยู่ในสนามกะอยู่หลักร้อยไปปลายถึงพันต้นนะครับในสภาพที่สวยๆนะครับนะ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นสมเด็จรุ่น2หลวงปู่นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันคือกันนะครับอันนี้เหลี่ยมเก่าเหลี่ยมวินเทจมาเลยนะครับเป็นสมเด็จทรงพิมพ์เกศชัยโยฐาน3ชั้นนะครับอกล่องนะครับอกล่อง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เป็นยันเถาะอยู่ตรงกลาง นะครับเป็นยันเถาะคือยังบ่นะครับพอมันม้วนแล้วก็มีตัวอุขึ้นนะครับ อันนี้เป็นยันตะล่างนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันให้กันครับ อันนี้น่าจะจัดสร้างในปีพ.ศ. 2510 ถึง 13นะครับอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ห่างกันบ่หลายดอกนะครับ อันนี้ก็เรียนเป็นของสายวัดมัชฌิมวาสนะครับเป็นของหลวงปู่สานะครับเป็นของหลวงปู่สาวัดลาดนัดดานะครับซึ่งหลวงปู่สาวัดลาดนัดดานี่เป็นศิษย์เอกนะศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของหลวงปู่ดีเนาะนี่นะครับนะ พระทุกอย่างที่หลวงปู่สาจะสร้างก็สินำมาถวายที่เป็นพิมพ์พวกพิมพ์พระประจำวันพิมพ์สมเด็จนะครับได้นำมาถวายหลวงปู่ดีเนาะนะครับ นำมาถวายครูบาอาจารย์ครับแล้วก็ได้มาแจกลูกศิษย์นะครับแถวจังหวัดอุดรนะครับ อันนี้มันเหลี่ยมเก่าแน่เนาะขี้ฝุ่นก็สิหลายนะครับนี่ก็นำมาให้รับชมรับฟังกันสำหรับวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะครับ การเล่นหาก็อยู่กันหลักร้อยกลางๆครับนะอยู่กันหลักร้อยกลางๆสำหรับพิมพ์นี้นะครับ ส่วนอีกพิมพ์นี้ค่อนข้างหายากได้รับความนิยมพอสมควรครับ นี่อยู่ร้อยปลายๆถึงพันนะถึงพันต้นนะครับนี่ ในองค์ที่สภาพสวยๆนะครับ บ่ได้เจอง่ายนะครับภาพแบบนี้นะครับ หลวงปู่ดีน้อนี่เพิ่นก็เป็นพระเถราจารย์นะครับเป็นพระเถราจารย์ที่มี ทรงคุณวิทยาคมวิทยาคุณหลายนะครับซึ่งเป็นพระ เกจิรูปสำคัญของเมืองอุดรพร้อมนะครับสำหรับหลวงปู่ดีเนาะนี่นะครับถ้าผู้ใดบ่ท่านได้ฮู้ว่าหลวงปู่ดีเนาะเป็นไผนะครับก็สามารถเข้าไป ค้นหาประวัติข้อมูลหลวงปู่ได้นะครับ ตามโลกอินเทอร์เน็ตยังก็มีมากมายนะครับ จะได้รับทราบนะครับจะได้รับทราบรับรู้กันถึง ชีวประวัติของหลวงปู่ว่ามีความสำคัญขนาดไหนนะครับของคณะสงฆ์เมืองอุดรนะครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับที่อยากจะออกมาแนะนำกันถึงวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะครับมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพระมันบ่มีเก๋มันก็เลยบ่มีหยังหลายนะครับ แล้วก็ค่าความนิยมก็ อยู่ในระดับแบบต้นๆนะครับนะ ในระดับต้นๆของเมืองอุดรนะครับ ต้นๆนี่บ่แม่นหยังเด้ <laughs> อยู่ในระดับหลักร้อยนะครับ อยู่ในค่านิยมต้นๆที่คนจะนึกถึงของเมืองอุดรนะครับ ค่านิยมก็อยู่ที่ความรักความชอบความหลงของคนนะครับบ่ ได้สามารถวัดจาก สิ่งอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดรักแบบใดชอบแบบใดก็ให้ซื้อแบบนั้นใจความสำคัญนะครับคือพระแท้นะครับต้องเล่นพระแท้เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีอิทธิปาฏิหาริย์ถึงมีประสบการณ์เกิดแก่ผู้ที่เคารพบูชานะครับ มื้อนี้ก็ มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดนะครับบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรดีๆแบบนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นข้อมูลที่ดีเป็นข้อมูล ที่น่าเรียนรู้ศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมวัตถุมงคลที่ถูกต้องนะครับ ผู้ใดมีคำถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเด้อสามารถ สอบถามคำถามต่างๆได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็สิมาตอบให้ ถ้าตอบบ่ได้บ่รู้จริงๆนี่ก็สิบ่ตอบว่าบ่รู้ไปเลยนะครับเพื่อจะได้เป็นการบ่กักข้อมูลนะครับให้กับ สมาชิกหรือท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาชม คลิปนี้หรือช่องนี้ทั้งตั้งใจและก็บ่ได้ตั้งใจนะครับเอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ